จะตรวจดู ไดนะครับผมหรือมอเตอร์นะครับ สาย
ตัดไปก่อนเบิด ส่วนมากเขาถั่วฝักยาว
ครับผมขันน็อตออกก็ถอดออกเลยครับตัวนี้นะครับผม
ถั่วฝักยาวไอ้
ตัวนี้จะเป็น ลูกสูบนะครับผมด้านบน ครับผมตัวนี้จะเป็นใบพัดนะครับผมส่วนด้านบนจะเป็นหน้าสูบนะครับผม ก้านสูบทั้งสองสองสูบนะครับรุ่นนี้ สังเกตดูครับสลับ สูบ ส่วนตัวนี้จะเป็นขดลวดทองแดงนะครับผมต้องตรวจเช็คดูขดลวดนะครับ ตัวนี้จะเป็น capacitor นะครับผมค่าก็ยี่สิบ บารัตนะครับผมหรือยี่สิบไมโครนะครับ กำลังไฟก็สี่ร้อยยี่สิบโวลต์เอ้ยสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับผมขอโทษครับพูดผิดนะครับผม ครับผมก่อนที่จะถอด ดูไอ้ขดลวดต้องถอดปิ้นล็อกไอ้ใบพัดลมออกก่อนนะครับ
มือขังไว้ได้ดีขึ้น
ครับผม ออกแล้วนะครับ ครับผม เอาใบพัดออกก็ต้องใช้ไขควงแบนนะครับผม เข้าไปที่ร่องนะครับผมก็ดันออกนะครับ ไม่ยากครับผมออกง่ายๆพัดใบพัดพลาสติกนะครับผม ออกทั้งสองด้านนะครับถึงจะดู ขดลวดได้นะครับผม ขดลวดจะอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับผมขดลวด ครับผมนี่ครับ ไหม้แล้วนะครับผมรอยไหม้ เปลี่ยน วอยเอ้ยเปลี่ยนขดลวดใหม่หรืออย่างนั้นก็สั่งให้ช่างพันใดพันนะครับผม เพราะว่าร้านซ่อมของผมไม่รับพันใดนะครับ
นิ้วก็ล็อกไว้
ครับผมตัวนี้จะเป็นลายนะครับตัวนี้ neutral นะครับผม ตัวนี้จะเป็น main switch auto นะครับผมต้อง ตัวนี้จะเป็น สายสวิตช์ auto นะครับผมสายสวิตช์ตัดลมนะครับผมตัวนี้จะเป็น neutral ไอ้ กาวนะครับผมสายกาวครับผม
นี่กัน
ครับผม
ใจยังอ่อนมาแล้ว
ถอด มอเตอร์ออกมาแล้วนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับผม
มันสิหกไปเบิด
ใช้ประแจหรือตัวทีเบอร์แปดนะครับผมคันออก
มันหน้าตาดี
ครับตัวนี้จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับผม
แม่นผู้งามอยู่
ต้องใช้ตัวทีหกเอหกเหลี่ยมขันเข้าไปเลยนะครับผม ครับต้องถอดก้านสูบออกถึงจะ
มันสิมีเวลามานี่กัน
ดูมอเตอร์หรือไดด้านในนะครับผมไอ้ขดลวดนะครับ พันออกไปเลย
สมัยนี้ มาหมดแล้ว
ครับผมตัวนี้จะเป็นเพลาหกเหลี่ยมนะครับไอ้เพลา เพลา ลูกสูบนะครับผมข้อเหวี่ยงนะครับ ใช้ตัวที่ไอ้ แกหกเหลี่ยม จะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่ด้านในนะผมขันออกเลยนะครับ ครับตัวที่หนึ่งนะครับผม
อี อีหลี
รออีกตัวที่สองนะครับ จะมีสองตัวนะครับที่ด้านใน
ยังการสูบอ่ะ
ด้านคือ
คนนี่
ครับผมถอดออกเลยนะครับ
บ้านเก่า
กาฬสินธุ์
ครับจะมีลูกปืนอยู่ด้านในหนึ่งตัวนะครับผม
โบราณเขาบ่ทันได้
เมืองนอกเมืองนามาจนล้าจนวินแล้ว
สามารถเอา ก้านสูบออกได้นะครับผม ถอดออกเลยนะครับ
แต่บ่มีหยังน่ะติ
ก็บ่มีหยังครับเพราะบ่มีหยังไปพุ่นมันก็บ่มี
ครับผมก้านสูบนะครับผม
จั่งว่า
บ่มีหลักฐาน
ก้านสูบพร้อมลูกสูบ ตัวนี้จะสองด้านนะครับผมจะได้ถอดทั้งสองด้านถึงจะ เห็นขดลวดนะครับ ครับหกเหลี่ยมก็ขันออกนะครับส่วนด้านที่สองก็เหมือนกันนะครับ เพื่อเอาสลักสูบออกนะครับผม ครับผมมีสองตัวนะครับ
ขอเรื่องลูกเดียวนี่
ลูกสูบกับก้านนะครับผม
เป็นสายไฟ
ครับผมใช้
โอ้ คนละเรื่อง
ถอยออกนิดเดียวนะครับผม เบาๆนะครับ
ทางนั่น
ฮะ ค้างยังว่าค้าง
ทางได้ดิเนาะ
เออ
บ่แม่นโลเด้เนาะ
สังเกตดูครับขดลวดละละลายเลยนะครับผม เทปที่ผ้าเขาพันมาก็ขาดนะครับผม ต้อง พันมอเตอร์ใหม่นะครับผมถึงจะใช้การได้นะครับ ครับผมตัวนี้ต้องนำพันก่อนนะครับผม จบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ